สวัสดีครับผม ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรม และกำลังบาดเจ็บ คออยู่นะผม ซึ่งตอนนี้ก็ทำกายภาพบำบัดอยู่ ซึ่งเป็นการทำกายภาพบำบัดที่ยาวนานมากเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าจะหายดีเมื่อไหร่ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้รับยา บรรเทาอาการ อักเสบกล้ามเนื้อนะครับผม ซึ่งวันนี้จะมารีวิว เรียกว่าเนี่ย Difelene Difelene อ่ะผมจะอ่านสรรพคุณเลยนะ ยาบรรเทาอาการอักเสบและบรรเทาอาการปวดจากการบาดเจ็บของข้อกล้ามเนื้อเอ็นและอาการรูมาติกทั้งเฉียบพลันและเรื้อรังอ่าสำหรับผมก็บาดเจ็บคอเรื้อรังนะครับผม มันก็เหมาะกับสำหรับคนที่ปวดกล้ามเนื้ออยู่นะครับผม หรือว่าออฟฟิศซินโดรมอ่ะ มันจะเป็นขาวๆอย่างนี้ คุ้นๆสีเหมือนกัน <laughs> ก็ อ่ะ เขาบอกเลยว่าไอ้สูตร Difelene เนี่ย มันเป็นเจลบรรเทากล้ามเนื้อที่แบบว่า ไม่ร้อนนะ ถ้าเป็นสูตรอื่นจะร้อนใช่ไหม แต่ว่า Difelene เนี่ย ไม่ร้อนครับผม ไม่ร้อนแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกเย็นขนาดนั้น พอทาแล้วก็อารู้สึก รู้สึกอาการปวดเมื่อย หายนิดหน่อย บอกว่าหายนิดหน่อย ก็ทานแล้วสบายใจขึ้นครับผมปกติผมนั่งทำงานนานๆใช่ไหมพอทำงานนานคือคอผมจะคอผมไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะ รู้สึกเมื่อยรู้สึก ขัดๆอะแต่พอทายานี้ไป ก็รู้สึกดีขึ้น ลืมไปสักพักเลยว่าเรามีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่พอยาหมดฤทธิ์อาการปวดก็กลับมาครับผม ก็ต้องบอกนะว่ามันคือยาบรรเทานะครับผมบรรเทา อืมมันก็บรรเทาอาการปวดได้อย่างหนึ่ง แต่ถ้าอยากหักปวดอยากหายแบบหายขาดเลย ก็ต้องรอให้การบาดเจ็บหายเองครับผม หรือว่ากายภาพบำบัดนะครับผมสำหรับ Difelene นะฮะก็ลองไปใช้กันดูได้ครับผม ต้องบอกว่าพอทาแล้วเราจะไม่รู้สึกเย็นหรือว่าจะไม่รู้สึกอุ่นร้อนอะไรเลยนะผมสำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบที่แบบเจลมีอาการแบบร้อนๆอ่ะ หรือเย็นเกินไปอ่ะลองใช้ Difelene ดูครับผมอืมแนะนำ ก็สำหรับที่นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะผม ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แนะนำ หอมด้วย มันเหมือนมันเหมือนกลิ่นลงกลิ่นกลิ่นยากลิ่นยาแบบหอมๆอ่ะผมพูดไม่ถูกกันแต่เอาเป็นว่าก็โอเคครับผม ก็ลองไปซื้อกันดูนะครับผม Difelene หาซื้อตามชั้นกีฬาร้านยาทั่วไปนะครับผม หรือว่าหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ Shopee ไปซื้อกันเองก็ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ